Mini Reborn 2026 ถือเป็นการกลับมาอีกครั้งของรถยนต์ตำนานที่หลายคนหลงรัก ด้วยการออกแบบใหม่ที่ทันสมัยกว่าเดิมแต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นมินิไว้อย่างครบถ้วน รุ่นใหม่นี้มาพร้อมความหรูหราความคล่องตัว และเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้เหมาะสมกับทั้งคนรุ่นใหม่และผู้ที่ชื่นชอบสไตล์คลาสสิกที่ผสานความโมเดิร์นเข้าด้วยกัน Mini Reborn 2026 ถูกวางตัวให้เป็นรถพรีเมียมแฮชแบ็กขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทั้งการขับในเมืองและการเดินทางระยะไกล รูปลักษณ์ภายนอกของ Mini Reborn 2026 ได้รับการปรับโฉมใหม่หมดโดยมาในสีดำเงาที่ดูหรูหราและสง่างาม ตัวถังยังคงเส้นสายที่เป็นเอกลักษณ์ของมินิ แต่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวและความล้ำสมัยเข้าไปมากขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกเฉียบคมและโดดเด่นยามค่ำคืน กระจังหน้าขนาดกระทัดรัดแต่แฝงไปด้วยความสปอร์ต เสริมด้วยเส้นโครเมียมรอบตัวรถที่ช่วยเพิ่มมิติความพรีเมียมอย่างลงตัว ฝากระโปรงหน้ามีความโค้งมนพร้อมสัญลักษณ์มินิที่เด่นชัดสะท้อนถึงรากเหง้าแห่งดีไซน์คลาสสิกแต่ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อย่างสง่างาม ด้านข้างของตัวรถเน้นความกระทัดรัดและคล่องตัว เส้นสายที่ต่อเนื่องทำให้ตัวรถดูมีพลังและสมดุลมากขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความมั่นใจขณะขับขี่พร้อมเสริมภาพลักษณ์ที่สปอร์ตมากขึ้น ส่วนท้ายของ Mini Reborn 2026 มาพร้อมไฟท้าย LED ที่เป็นเอกลักษณ์ในรูปทรงเรขาคณิต เพิ่มความล้ำสมัยและยังคงสะท้อน DNA ของมินิไว้อย่างชัดเจนกันชนท้ายได้รับการออกแบบให้แข็งแรงและมีความลงตัวกับเส้นสายรอบคัน เมื่อเข้ามาสู่ภายในห้องโดยสาร Mini Reborn 2026 จะพบกับการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงที่ให้สัมผัสนุ่มสบาย รองรับสรีระได้อย่างดีแม้ในการเดินทางไกล คอนโซลกลางยังคงกลมกลืนกับดีไซน์ทรงกลมอันเป็นเอกลักษณ์ของมินิ แต่มีการปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้น พร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ที่รองรับระบบสัมผัส เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ภายในยังมาพร้อมไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามต้องการ ช่วยสร้างบรรยากาศที่หรูหราและแตกต่างในทุกการขับขี่ ระบบ Infotainment ได้รับการอัปเกรดให้ใช้งานง่ายขึ้นและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว แผงหน้าปัดเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ ให้ข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนทั้งระยะทางความเร็ว และสถานะของระบบต่างๆ นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงคุณภาพสูงที่มอบประสบการณ์การฟังเพลงที่เต็มอารมณ์ ด้านสมรรถนะ Mini Reborn 2026 ยังคงเน้นความคล่องตัวและความสนุกในการขับเหมือนที่มินิเป็นเสมาอามา รุ่นใหม่นี้ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบที่ให้กำลังแรงพอสมควรสำหรับการขับในเมืองและทางไกล การควบคุมพวงมาลัยถูกปรับให้แม่นยำยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนเพื่อรองรับทั้งความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนนที่มั่นคง ทำให้การเข้าโค้งและการขับด้วยความเร็วสูงทำได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่รองรับการวิ่งไกลกว่า 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง พร้อมระบบชาร์จเร็วที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน Mini Reborn 2026 ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติอัจฉริยะ ระบบเตือนการชนระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน และกล้องรอบคัน 360 องศาทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจและปลอดภัยในทุกสถานการณ์ สำหรับราคาเปิดตัว Mini Reborn 2026 คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 2 ล้านถึง2ล้าน3แสนบาทในตลาดประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สะท้อนถึงความเป็นพรีเมียมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยของรถรุ่นนี้ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถยนต์ที่มีสไตล์เฉพาะตัว ขับสนุกใช้งานได้จริง และยังเป็นสัญลักษณ์ของรสนิยมที่แตกต่าง Mini Reborn 2026 ไม่ได้เป็นเพียงการ refresh โฉมเก่า แต่เป็นการเกิดใหม่ อย่างแท้จริงของรถยนต์ตำนานรุ่นนี้ การผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและความล้ำสมัยถูกถ่ายทอดออกมาอย่างลงตัว ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถที่น่าจับตามองที่สุดของปี 2026 และจะครองใจทั้งแฟนพันธุ์แท้มินิและคนรุ่นใหม่ที่กำลังมองหารถที่แตกต่างอย่างแน่นอน